เห็นใบไม้สักใบตรงกลางลานเลยอะ
กินข้าวคลุกกะปิกันค่ะทุกคน
แล้วก็ ทุกอย่างเป็นระเบียบเป็นบล็อกคนนั่งกันเป็นระเบียบ
วันนี้ทำข้าวคลุกกะปินะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมให้ให้คนในนั้นทำ
กินข้าวคลุกกะปิต้อนรับปีใหม่
เห็นไหมครับงูชอบเสียงดนตรีถ้าฉันปิดปากมันจะไม่กัด ฉันจะไม่เชื่อแกอีกแล้ว งูเห่าน่ะมันมีแต่เห่า เท้าไม่กัดหรอก
เจ ทู Air ค่ะนะลำที่เกิดเหตุบ้านของน้องอยู่ที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมนี่คือน้องเจ
ไข่เจียวหั่นฝอย กุ้งแห้งทอด กุนเชียง
เครื่องบายศรี เครื่องบายศรี ไปไหว้ที่ไหน เกาะดอนทองเราต้องลงเรือไปใช่ไหม นานเห็นไหมเขาไหว้เขาทำ
มะม่วงเปรี้ยวหั่นฝอย
บายศรีแบบนี้น่ารักดีนะใส่ตะกร้าก็มีนะฮะ
อันนี้เวลาไม่วาง
อันนี้ฮะ เออ
ไม่ลอยน้ำยกออกจากตะกร้านะคะจะมีโต๊ะวาง
เอาตะกร้านี่ไม่ได้ให้ไป
หอมแดง
ไม่ค่ะนำกลับคืนมา
เอาหมายความว่า
หิ้วไป
ตอนไปอ่ะเราก็หิ้วไปอย่างนี้แหละเนาะเสร็จแล้วพอไหว้ก็เอาตะกร้ากลับมา
แตงกวา
เอามาคืนแม่ค้า
จ้ะ
เราหิ้วไปแล้วไม่กลับมาไม่ไม่ไม่หาย
เครื่องก็จะเยอะหน่อยนะคะ
ฮะไม่มีหาย
พริกขี้หนู
แม่ค้าก็จะขาดทุน
เราไม่จะขาดทุนนะครับเราจะหาย มันก็ต้องกลับมาเรือก็ต้องไปแล้วก็ต้องมาอันนี้ชุดเท่าไหร่จ๊ะ
พริกแห้ง
ร้อยค่ะ
ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เขามีเซ็ตใหญ่เล็กก็มีขยับ
เป็นหัวพญานาค
ว้าว
มาก
นี่อันนี้ใหญ่มากอันนี้เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สุดท้ายท้ายสุด
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
หมูหวาน
เพราะ ว่าพี่กลัวว่าพ่อผมจะรู้ว่าผมชอบพี่
ใช่
พี่ตีบอกพี่ใช่ไหมว่า ว่าพี่ติดเป็นสาวของผม
ขณะเกิดเหตุมีพนักงานและนักท่องเที่ยวอาศัยอยู่สามสิบเก้าคน
บีบมะนาวหน่อย จะได้แซ่บๆ
จากทั้งหมดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเช็คอินพักอยู่ เจ็ดสิบห้า คน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าพื้นที่ทันที และเนื่องจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้อย่างรวดเร็วทำให้เพลิงไม่บานปลาย แต่ทหารจึงมีกลุ่มควันจำนวนมาก จึงสั่งการให้ปิดโรงแรมระงับการให้บริการชั่วคราวเพื่อตรวจสอบสาเหตุ และเรื่องของความปลอดภัยของอาคารด้วย อย่างไรก็ตามก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ
หลังจากใส่เครื่องทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราก็มาคลุก
เล่าแบบนี้ว่าตอนที่เขาทำงานอยู่ชั้นบนเนี่ยอยู่ๆก็เกิดกลุ่มควันขึ้นมา ก็เลยพยายามวิ่งแอบที่พักห้องเนี่ยให้ให้ออกจากโรงแรมนะครับแต่สุดท้ายที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาก็ตกใจเพราะเห็นกลุ่ม เหตุแบบนี้มาก่อน แต่ก็ยังดีที่ตัวเขาไม่ได้รับอันตราย ส่วนแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ครับว่า ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังตุ๊บเสียงดังตุ๊บแบบนี้ฮะนึกว่ามีของหล่นหรือมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับ แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งออกอย่างรุนแรง นักท่องเที่ยวต้องวิ่งหนีออกมาร้องขอความช่วยเหลือ บางคนสำลักควันจนหมดสตินะครับ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียหายด้วยเพราะคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแล้วใกล้ช่วงเขาดาวน์ปีใหม่แล้วด้วยก็กลัวจะเผชิญเรื่องกับความนักท่องเที่ยวนะฮะ
กุ้งแห้งทอดกรอบ อืม แซ่บมากเลยค่ะทุกคน
คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าจะคาดหน่วยงานด้านการดับเพลิงเข้าถึงพื้นที่ไวดับไฟได้เร็ว แต่ปัญหาใหญ่คือ